พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว
สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกันทางช่อง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook Football Life ที เอช นะครับทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ มาพูดถึง หงแดงลิเวอร์พูลทีมรักทีมเชียร์ของผมหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้ลงสนามอุ่นเครื่องอีกนัดหนึ่งนะครับ เปิดแอนฟิลด์เจอกับแบล็กพูลทีมในลีกวันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นลีก ฟุตบอลอาชีพลำดับที่ สาม ของประเทศอังกฤษเขานะครับ ก็เป็นฝ่ายของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านที่เอาชนะไปด้วยสกอร์มโหฬารนะครับ มโหฬารนะครับ เจ็ดประตูต่อสอง ดูสกอร์แล้วเราเห็นอะไรครับ ถ้าใครได้ดูกันตั้งแต่ต้นเกมก็อาจจะรู้สึก สบถด่า มีคำตำหนิ นักเตะของตัวเอง แบบไม่ค่อยมีเหตุมีผลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นนักเตะตัวหลัก ที่ผสมกับตัวสำรองแล้วก็พวกดาวรุ่ง คำว่าตัวหลักของลิเวอร์พูลเนี่ย มันจะมีแค่นักเตะที่มีสัญชาติอยู่ทางอเมริกาใต้หรือแอฟริกานะครับ อย่างเช่นเชลมาติป อลิสันเบเกอร์ ซาร่ามาเน่ ฟิมิโน เกตาพวกนี้นะครับ เพราะว่า ชาติทางฝั่งนู้นน่ะเขาไม่มีโปรแกรมทีมชาตินะครับ แต่ชาติทางฝั่งยุโรปเนี่ยมีศึกฟุตบอล ยูฟ่าเนชั่นลีกส์นะครับ เป็นเกมระดับทีมชาติ ก็พวกนักเตะอังกฤษ ฮอลแลนด์ สกอตแลนด์ อะไรพวกนี้ก็ถูกเรียกตัวไปนะครับ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน เฮนเดอร์สัน ฟานได ไวนันดุม นะครับ รวมถึงพวกแอนดรูโรเบอร์สันก็จะไม่มีชื่อ ก็จะเป็นชุดใหญ่ผสมชุดเล็กแล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้ แต่ก็เริ่มเกมมานะครับ เซนเตอร์ฮาฟของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ สิบเอ็ด ตัวจริง เป็นทางด้านของเจลมาติปที่หายเจ็บกลับมาแล้วก็ลงสนามได้จับคู่กับคูเมติโอ ดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนะครับ ที่อาจจะถูกคาดหมายว่าน่าจะขึ้นมาทดแทน ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่มันขาดหายไปหลังจากเดยันรอบเรนย้ายออกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ แล้วก็เป็นคูเมติโอนี่แหละครับที่ พลาดให้กับ กองหน้าของแบล็กพูลก่อนนะครับ พยายามที่จะดันเกมแล้วไปล็อกบอลแล้วเสียบอลในแดนตัวเองใกล้ๆกับกลางสนาม นะครับ โดนฉกไปแล้วก็กองหน้าของแบล็กพูลก็ยิงคมเหลือเกินนะครับ จี้เข้าหาทางด้านซ้ายมือของอลิสันเบเกอร์แล้วก็ยิงหักข้อเสียบเสาแรกเข้าไปเลยนะครับ เป็นประตูขึ้นนำให้กับแบล็กพูลนะครับในนาทีที่ สิบห้า หลังจากนั้น ลิเวอร์พูลก็ยังมีความผิดพลาดส่วนบุคคลอีกคราวนี้เป็นทางด้านของอลิสันเบเกอร์นะครับ บอลเนี่ยมันถูกวางมาทางกราบขวาของแบล็กพูล แล้วก็กองหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยเสียตำแหน่งกันไปหมดนะครับ เป็นทางด้านของอลิสันที่ปรีออกมา เพื่อหมายจะเคลียร์บอลทิ้งแต่กลายเป็นว่าไปปะทะกับผู้เล่นของแบล็กพูลล้มลง มันก็ก้ำกึ่งนะครับว่าจะเป็นจุดโทษหรือว่าเป็นลูกฟาวล์นอกกรอบ แต่ผู้ตัดสินในเกมนี้ก็เป่าเป็นจุดโทษให้กับแบล็กพูลก็สังหารเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำให้กับแบล็กพูลสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สามสิบสาม ก็เรียกว่ายังไงดีแล้วครับ เราเห็นการเสียประตูง่ายๆของลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องมา ที่ผมได้ดูเนี่ยสองนัดแล้วนะครับ สองนัดที่ว่าคือนัดก่อนนั้นคือนัดที่ไล่ตีเสมอซาลซ์บวก วันนั้นก็เสียประตูแบบง่ายๆแบบหลวมๆแบบนี้แหละนะครับ ก่อนที่ครึ่งหลังจะเป็นพวกตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งเนี่ยลงมาไล่ตีเสมอได้ ส่วนเมื่อคืนนี้ก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ลักษณะใกล้เคียงกันคือเสียประตูง่ายมีความผิดพลาดส่วนบุคคลในเกมรับ อันนี้ก็พอเข้าใจได้เพราะว่าการจับ คู่ของมาติปกับคูเมติโอเนี่ยมันก็คงจะ ไม่ work นะครับ ขนาดฟานไดกับโกเมสก็ยังมีรั่ววันที่เจอกับซาลซ์บวกถูกไหมอ่ะทีนี้พอหลังจากลิเวอร์พูลเสียไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราตัดจังหวะคูเมติโอพลาด ตัดจังหวะอาริสันเบเกอร์ออกมาตัดบอลแล้วเสียจุดโทษทิ้งไป เกมโดยรวมของลิเวอร์พูลก็ครองบอลบุกกดดันใส่มากกว่าพยายามเจาะ ช่องหาช่องที่จะเข้าทำหลากหลายครับ ลูกโด่งบ้างตามช่องบ้าง ทางกราบซ้ายขวาบ้างนะครับ แล้วก็มีการเจาะตามช่องบ้าง แต่กองหน้าของลิเวอร์พูลทั้งสามคนซาร่ามาเน่ฟิมิโนครึ่งแรกก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ประตูตีไข่แตกของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในนาทีที่ สี่สิบสอง ก่อนที่จะจบครึ่งแรกนะครับ เป็นลูกเตะมุม เปิดมาก็เป็นทางด้านเชลมาติบโขกที่เสาสองเบียดเสาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประตูที่เรียกความมั่นใจให้กับมาติบด้วย แล้วก็ ปลุกลิเวอร์พูลในเกมนี้ให้ตื่นขึ้นมานะครับ แม้ว่ามันจะเป็นเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เจอกับทีมในลีกวัน ซึ่งระดับชั้นนี่ห่างกันถึงสองระดับด้วยกัน นะครับ ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ที่แบล็กพูลนำลิเวอร์พูลอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ครึ่งหลัง เจ เค ก็มีการเปลี่ยนในตำแหน่งของเซนเตอร์ฮาฟนะครับ เช่นเอาคูเมติโอออก เอาเจลมาติบออกนะครับ ให้ทางด้านนาธาเนียนฟิลิปส์ลงมา แล้วก็จับคู่กับเซฟฟันเดนเบิร์ก เจ้าหนูดาวรุ่งทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็ในแดนกลางก็มีทางด้านของ เคอร์ติสโจนนะครับ ก็ทยอยลงมานะครับ ทยอยลงมา แล้วก็มีช่วงพอเล่นไปสักพักหนึ่งก็เป็นพวกฮาวิเอเลียต ดิวอกโอริกี้อะไรพวกนี้นะครับ ถูกส่งลงสนามมาใน เกมเมื่อคืนนี้ แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลมายิง หก ประตูรวดนะครับ เรียกว่าใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีของครึ่งหลังรัวครึ่งโหล ก็ไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับ เริ่มจากซาดิโอมาเน่ ซ้ำดาบสองดาบสามลูกยิงของตัวเองให้ลิเวอร์พูลตีเสมอ สองสอง นะครับในนาทีที่ ห้าสิบสอง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ทาคุมิมินามิโนะก็เก็บตกในเขตโทษแล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านไปหน้าปากประตูให้โรเบโตฟิมิโน่เนี่ย ไขว้หน้าปากประตูแทบจะบนเส้นเลยนะครับไขว้เข้าประตูไปนาทีที่ ห้าสิบสี่ ให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำสามประตูต่อสองหลังจากนั้นไม่พอครับฮาวิเอลเลียตเจ้าหนูที่ถูกส่งลงมาก็มายิงหักข้อ เสาแรกผู้รักษาประตูของแบล็กพูลปัดได้แต่บอลมันแรงก็ยังปลิ้นเข้าประตูไปนะครับนาทีที่ หกสิบเก้า ให้ลิเวอร์พูลนำ สี่สอง หลังจากนั้นไม่พอครับทาคุมิมินามิโนะ ก็ได้รับลูกเปิดจากฟิมิโน่คืนบ้างนะครับก็ยิง ดึงจังหวะหลอกในเขตโทษนะครับดึงจังหวะหลอกกองหลังแบล็กพูลหนึ่งจังหวะ แล้วก็ยิงหักข้อเสียบเสาแรกเข้าไปให้ลิเวอร์พูลนำ ห้าสอง ในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตอนนั้นไม่พอครับ แปดสิบหก ดิวอกโมริกี้สำรองอีกหนึ่งคนนะครับก็มายิงประตูให้ลิเวอร์พูลหนีห่างไปเป็นหกประตูต่อสองก่อนที่ นาทีที่ แปดสิบแปด นะครับทางด้านของเซฟฟันเดนเบิร์กเนี่ยจะ ซ้ำลูกยิง ซ้ำลูกเปิดนะครับลูกเปิดของฮาวิเอลเลียตจะกราบซ้ายเข้ามาหน้าปากประตูนะครับก็อยู่ใกล้บอลเนี่ยน่าจะมีสองเซนเตอร์ฮาล์ฟของลิเวอร์พูลในครึ่งหลังคือนาธาเนียลฟิลิปกับเซฟฟันเดนเบิร์กแต่ฟิลิปเนี่ยไม่โดนบอลนะครับฟันเดนเบิร์กโดนบอลก็เข้าประตูไปแล้วก็เป็นประตูของเซฟฟันเดนเบิร์กด้วยในเกมนี้ถือว่าเป็น ขวัญกำลังใจเพิ่มกำลังใจให้กับดาวรุ่งคนนี้ที่ เจ เค ซื้อมารวบทัพตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนนะครับก็ยังอยู่ในทีมชุดสำรองของลิเวอร์พูลอยู่จบเกม เก้าสิบ นาทีนะครับหงแดงก็ชนะไป เจ็ด ประตูต่อสอง ลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องมารวมเกมนี้เนี่ยเป็นสามนัดนะครับแล้วก็ถ้าหากนับรวม เกม Charity Shield หรือว่า Community Shield กับ อาร์เซนอล ด้วยเนี่ยก็เป็นสี่นัดถือว่าโปรแกรม เป็นโปรแกรม Pre-Season ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หลังจากที่ จบฤดูกาลไปเมื่อไม่นานนะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิดได้รับแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สี่นัดรวม Community Shield ผลการแข่งขันก็อย่างเช่นที่หลายท่านก็คงจะทราบแล้วนะครับลิเวอร์พูลชนะสตุตการ์ดนัดแรก สามศูนย์ นัดถัดมาไล่ตีเสมอซาลซ์บวก สองสอง แบบ ครึ่งแรกเนี่ยตัวหลักทั้งนั้นเลยแต่โชว์ผลงานได้ย่ำแย่แล้วก็โดนซาลซ์บวกนำ สองศูนย์ ส่วนครึ่งหลัง ก็มาได้พวกดาวรุ่งตัวสำรองลงมาแล้วก็เป็นทางด้านของไรอันบริวสเตอร์ยิงสองประตูให้ลิเวอร์พูล แก้หน้าได้นะครับตีเสมอซาลซ์บวก สองสอง หลังจากนั้นก็มาชิง Community Shield กับอาร์เซนอล โดนปืนใหญ่ขึ้นนำก่อนนะครับลิเวอร์พูลครองบอลบุกมากกว่าก็จริงแต่หาโอกาสจบสกอร์ไม่ค่อยได้ จนมาได้ทาคุมิมินามิโนะยิงตีเสมอในครึ่งหลังแต่ก็ไม่เพียงพอครับจบ เก้าสิบ นาทีเสมอปืนใหญ่ไปแล้วก็ไปแพ้อาร์เซนอลในช่วงดวลจุดโทษเพราะว่าไรอันบิลสเตอร์เนี่ยเป็นคนเดียวของลิเวอร์พูลที่ยิงไม่เข้านะครับซัดไปชนคานก็แพ้ไป แล้วก็มาเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นพวก ตัวหลักผสมกับชุดเล็กตัวสำรองก็อย่างที่บอกครับ ตัวหลักที่ ลงสนามเมื่อคืนเป็นพวกนักเตะสัญชาติทางแอฟริกากับอเมริกาใต้ นะครับแล้วก็ผสมกับชุดเล็กกับดาวรุ่งก็ถือว่า โดยรวมนะครับหากตัดสองจังหวะของคูเมติโอกับอลิซอนทิ้งไป ก็ถือว่ามีสัญญาณบวกหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะดาวรุ่ง มีอยู่ลูกหนึ่งของโอริกี้ที่ยิงเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นลูกเปิดของ เคอร์ติสโจนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการประสานงานกันของสองดาวรุ่งคือฮาวิเอเลียตกับเคอร์ติสโจนทางด้านกราบขวาก่อนที่จะเปิด ผ่านหน้าปากประตูไปให้ โอริกี้ชาร์จที่เสาสองให้ลิเวอร์พูลนำ หกสอง นะครับก็ถือว่ามีนิมิตหมายที่ดีหลายๆตำแหน่งนะครับหลายๆตำแหน่งเมื่อคืนนี้รวมถึงทาคุมิมินามิโนะที่ยิงสองประตูติดต่อกันนะครับทั้งเกม Charity เอ่อเกม Community Shield กับอาร์เซนอลแล้วก็เมื่อคืนนี้แล้วก็มีลูก เอ่อแอสซิสต์ด้วยนะครับถือว่าเป็น สัญญาณบวกที่ดีว่าขุมกำลังสำรองของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้แฟนหงแดงหลายๆคนเนี่ยเกิดความหวั่นวิตกว่าเฮ้ย ลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อใครที่เป็นเป็นตัวแบบ top top เข้ามาเลยจะสู้เชลซีสู้แมนซิตี้สู้แมนยูได้หรือเปล่า สัญญาณบวกกำลังจะมากับพวกดาวรุ่งและตัวสำรองที่ เจ เค เคยพูดมาตลอดว่าบางครั้งการซื้อตัวมันก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไป นะครับไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไปเพราะนั้น พวกดาวรุ่งถ้าเรียกฟอร์มเก่ง ได้นะครับผลักดันตัวเองให้ขึ้นมามี ศักยภาพที่จะต่อสู้กับพวกชุดใหญ่กับพวกพี่ๆน้าๆชุดใหญ่ได้เนี่ยก็ถือว่าเหมือนกับเราได้นักเตะใหม่เพิ่มนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ว่าไอแรงผลักดันที่ว่าเนี่ย มันจะมีมากพอเหมือนกับการที่เราไปซื้อนักเตะตัวท็อปเข้ามาไหมการแข่งขันในทีมมันจะมีมากพอไหมอันนี้มันเป็นหน้าที่ของ เจอร์คล็อปกับกลุ่มสตาฟโค้ชที่เขาจะต้องปลูกฝังใส่พลังบวกเข้าไปนะครับอันนี้เราในฐานะแฟนบอลก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ สัญญาณบวกอีกเกมหนึ่งของเอ่ออีกอย่างหนึ่งของลิเวอร์พูลก็คือเรื่องของ พวกดาวรุ่งตัวสำรองในในเกมรุกนะครับฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนมินามิโนะหรือว่าโอริกี้รวมถึงเจ้าหนูไรอันบริวสเตอร์ที่ไม่มีชื่อเมื่อคืนนี้ก็ เท่าที่ดูตั้งแต่นัดที่ไล่ตีเสมอเซาส์บวกมาจนถึงเมื่อคืนเนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลเอาตัวรอดจากความพ่ายแพ้ได้จากพวกนักเตะสำรองนะครับ แม้ว่าเมื่อคืนนี้มาเน่ฟิมิโนจะยิง แต่ว่า มันก็มีจุดมาจากพวกตัวสำรองอย่างเช่นพวกมินามิโนะ พวกเคอร์ติสโจนพวกฮาวิเอเลียตอะไรพวกเนี้ยมันมันมันมาจากนักเตะตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งเพราะนั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องซีเรียสมากนะครับเจ็ดประตูต่อสองถามว่าดีใจไหมก็ดีใจครับในฐานะที่เราเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายเพราะมันเป็นเกมแค่เกมอุ่นเครื่องลองผิดลองถูกแต่ผมเชื่อว่าเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่สิบสองกันยายนของลิเวอร์พูลที่จะเปิดแอนฟิลด์เนี่ย ผมมั่นใจว่า จุดอ่อนหรือว่าปัญหาในเกม ไม่ว่าจะเกมรับเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ย ทางด้านของ เจ เค น่าจะ เอาอยู่ แล้วก็จะค่อยๆเรียกความมั่นใจให้กับลูกทีมกลับคืนมาได้เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยอุ่นเครื่องเละเทะกว่านี้นะครับปีที่แล้วนี่แพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แพ้ เซบีย่าหรือเปล่าอุ่นเครื่องปีแล้วเละเทะมากนะครับจนแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็ด่าทีมตัวเองแต่สุดท้ายเราก็ยังสามารถที่จะมีถ้วยรางวัลนะครับประสบความสำเร็จได้ก็เป็นกำลังใจให้กันไป ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรติดขัดอาจจะมาไลฟ์คุยกันหน่อยนะครับถึงความพร้อมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของทีมรักทีมเชียร์ของเพื่อนๆว่ามีความพร้อมมากขนาดไหนโดยเฉพาะเชลซี หลังจากเซ็นสัญญาไคฮาเวิร์ดดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาด้วยราคาเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์นี่ต้องเรียกว่า เขย่าวงการพรีเมียร์ลีกอย่างสะท้านสะเทือนแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาคุยกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วมาพบกันสวัสดีครับ